สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่วิเคราะห์ก่อนเกมกับพามเป็นเด็กผีประจำวันพฤหัสบดีที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้มีฟุตบอลทีมชาติมาวิเคราะห์ให้ฟังกัน สาม คู่นะครับ สอง คู่เป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียครับ ออสเตรเลียเปิดบ้านเจอกับญี่ปุ่น แล้วก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เปิดบ้านเจอกับอุซเบกิสถาน และอีกหนึ่งคู่เป็นยูฟ่าเนชั่นลีกสเปนพบกับฝรั่งเศส นี่คือรอบรองชนะเลิศนะครับ ใครชนะจะได้ไปชิงกับทีมชาติโปรตุเกสที่เข้ารอบไปแล้วเมื่อคืนนี้นะอ่ะและก่อนจะไปฟังวิเคราะห์ทั้ง สาม คู่นะครับ ผมฝากครอบครัว TheChampioans community ฟุตบอลที่แม่นยำที่สุดในขณะนี้ สามารถเข้ามาพูดคุยและแลกเปลี่ยนทัศนะกันได้ที่ ไลน์ แอท แอท จี เจ็ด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  ตามที่เห็นหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ โอเค เราเริ่มกันที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียครับ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เปิดบ้านเจอกับอุซเบกิสถาน คู่นี้อันดับ สาม เจออันดับ สอง นะครับ อาหรับเอมิเรตส์ปัจจุบันนี้อยู่อันดับที่ สาม ของตารางนะครับ แข่ง แปด นัดมี สิบสาม คะแนน ส่วนอุซเบกิสถานอยู่อันดับที่ สอง ของตาราง แข่ง แปด นัดมี สิบเจ็ด คะแนน คู่นี้เจ้าบ้านฟอร์มเพิ่งจะกระเตื้องขึ้นในเกมล่าสุดนะครับ เพราะก่อนหน้านั้น สี่ นัดเนี่ยพวกเขาเสมอ สอง แพ้ สอง นัดล่าสุดกลับมาชนะได้นะ ส่วนอุซเบกิสถานครับ ห้า นัดล่าสุดนะครับ พวกเขาชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง สี่ นัดล่าสุดไม่แพ้ใคร สถิติการเจอกันของคู่นี้นะครับ เป็นอุซเบกิสถานที่ทำได้ดีกว่านะครับ ชนะไปได้ถึง สาม นัด และเป็นอาหรับเอมิเรตส์ชนะได้ หนึ่ง นัด แล้วก็เสมอกันไป หนึ่ง นัด ด้วยฟอร์มช่วงหลังนะครับ ด้วยตารางคะแนนผมมองว่าวันนี้อาหรับเอมิเรตส์ต้องการแต้มนะครับ คือไม่ใช่แค่เข้าใกล้อุซเบกิสถาน ถ้าชนะได้พวกเขาจะตามอุซเบกิสถานเหลือแค่แต้มเดียวนะ หรือพวกเขาก็ต้องหนีกาตาร์ไปเหมือนกันนะครับ เพราะวันนี้กาตาร์ก็ลงสนามเช่นกัน วันนี้อุซเบกิสถานมาเป็นต่อในฐานะทีมเยือนนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าอย่างน้อยๆในบ้านเนี่ย อาหรับเอมิเรตส์น่าจะมีได้หนึ่งคะแนนครับ ฉะนั้นคู่นี้มองไปที่เจ้าบ้านนะครับ ต่อด้วยคู่ที่สองครับ จะเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียครับ ออสเตรเลียเปิดบ้านเจอญี่ปุ่น คู่นี้แข่งกัน สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีนะครับ เป็นทีมอันดับสองเจอทีมอันดับหนึ่งนะ ออสเตรเลียปัจจุบันนี้อยู่อันดับที่สองของตารางนะครับ แข่งแปดนัดมี สิบสาม คะแนน ส่วนญี่ปุ่นครับ แข่งแปดนัดมี ยี่สิบ คะแนน การันตีอันดับหนึ่งเรียบร้อยนะ ห้านัดล่าสุดของเจ้าบ้านอย่างออสเตรเลียเนี่ยไม่แพ้ใครนะครับ โดยแบ่งเป็นชนะ สอง แล้วก็เสมอ สาม สอง นัดล่าสุดชนะรวดนะ ส่วนญี่ปุ่นครับ ห้า นัดล่าสุดก็ไม่แพ้ใครเช่นกันครับ ชนะ สาม เสมอ สอง ฟอร์มโดยรวมที่เจอกันเป็นญี่ปุ่นทำได้ดีกว่านะครับ ชนะไป สาม นัดและเสมอไป สอง นัด นัดนี้เนี่ยต้องบอกว่าออสเตรเลียต้องการแต้มมากกว่านะครับ เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยการันตีอันดับหนึ่งไปแล้ว ออสเตรเลียเนี่ยนอกจากจะทำแต้ม ให้มากขึ้นยังต้องหนีซาอุดิอาระเบียที่ลงแข่งในวันนี้ด้วยนะ ฉะนั้นผมมองว่าเจ้าบ้านอย่างออสเตรเลียก็น่าจะยันเสมอได้เป็นอย่างน้อยนะครับ ทีมที่การันตีที่หนึ่งไปแล้ว ความมุ่งมั่นและความอยากได้แต้มจะน้อยกว่าทางเจ้าบ้านนะ เพราะฉะนั้นคู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่มองไปที่เจ้าบ้านอย่างออสเตรเลียครับ ต่อด้วยคู่สุดท้ายครับยูฟ่าเนชั่นลีกรอบรองชนะเลิศสเปนพบฝรั่งเศสคู่นี้แข่งกันตีสองนะครับ ใครชนะจะได้ไปชิงกับโปรตุเกสนะคู่นี้มีตัวเต็มบัลลอนดอร์ทั้งสองทีมนะครับ ฝั่งสเปนมียาเมาและฝั่งฝรั่งเศสมีอุสมันเดมเบเล่ ฟอร์มหลังครับสเปนดีมากเลยนะ ห้า นัดล่าสุดพวกเขาไม่แพ้ใครนะครับ ชนะ สี่ และเสมอ หนึ่ง ส่วนฝรั่งเศสครับ ห้า นัดล่าสุดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ฟอร์มโดยรวมที่เจอกันมาใน ห้า นัดล่าสุดนะครับ สเปนทำได้ดีกว่าเล็กน้อยนะ ชนะไปได้ สาม นัด และฝรั่งเศสชนะไป สอง นัด วันนี้ตัวเก่งก็พร้อมลงนะครับ ฝั่งสเปนนี่ก็มาครบนะ ยาเมาเปรดี้อะไรมาหมดนะครับ ฝั่งสเปนไอ้ฝั่งฝรั่งเศสก็มีเอ็มบัปเป้ ฟอร์มโดยรวมที่เจอกันและฟอร์มช่วงหลังผมรู้สึกว่าสเปนเหลื่อมกว่านะ และในทัวร์นาเมนต์เนี่ยช่วงหลังนะครับสเปนก็เพิ่งได้แชมป์ยูโรมา ผมมองว่าวันนี้ผมมองทางสเปนมากกว่าทางฝรั่งเศสนะ อย่างน้อยๆนะครับใน เก้าสิบ นาทีเนี่ยถ้าจะมีทีมชนะน่าจะเป็นฝั่งสเปน สเปนจะยันเสมอได้เป็นอย่างน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยคู่นี้ผมมองว่าทีมที่จะไปชิงกับโปรตุเกสจะเป็นทีมชาติสเปนครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้มองไปที่สเปนนะ สรุป สาม คู่วันนี้ครับ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เปิดบ้านเจอกับอุซเบกิสถานมองไปที่เจ้าบ้านอย่างอาหรับเอมิเรตส์แล้วก็ออสเตรเลียเปิดบ้านเจอกับญี่ปุ่นก็มองเจ้าบ้านอย่างออสเตรเลียและคู่สุดท้ายครับสเปนพบฝรั่งเศสคู่นี้มองไปที่สเปน สุดท้ายผมฝากครอบครัว TheChampioans ไว้กับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันเยอะๆนะ